สวย ตูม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 ตาย ตายไหมตายไหม ตาย สวยหมดที สวัสดีครับทุกคนวันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยในตอนเช้านะครับโอ้แปดโมง <laughs> ผมอัดวิดีโอตอนแปดโมงนะ แล้วก็วันนี้เราก็อยู่กับการ เล่นป่านะเป็นตำแหน่งป่า ก็วันนี้ผมก็มาเล่น Sinestrea นะ set item ก็นี่เลย ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับผม ผมก็ต้องขออภัยเรื่องอคุณภาพวิดีโอด้วยนะครับ เพราะว่า ผมทำการ share screen จากโทรศัพท์ขึ้นคอมนะ แล้วมันก็ อาจจะมี lag บ้างกระตุกบ้าง ภาพไม่ชัดชั่วคราวบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย ผมจะพยายามตัดออกให้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในกันในเกมแล้วนะครับ ก็ ตานี้ฝั่งตรงข้ามเป็นซานิฟาร์มน่าจะเริ่ม บูมั้ง <laughs> ไม่รู้นะ งั้นผมก็ไปจบเล่น dark แล้วกัน นะครับผม ฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวน่าเป็นห่วงมั้ง เราก็น่าจะฟาร์มได้ตามปกตินะครับ โอเค ก็ เริ่ม blue ก่อนนะ ถ้า Sinestrea นะ เวลาเล่นนะต้องกด skill สองก่อนนะครับ ทำการปา ดาบไปที่ ไอ้คีย์นะครับ ให้ครบแปดนะฮะ แล้วก็ ดึงลากมานะครับ จะได้ฟาร์มสองกองได้นะครับ โอเค skill สองเป็น skill ที่ใช้ในการฟาร์มได้ดีนะครับ โอ้ first blood โอ้ เข้าไปเก็บกันในป่าเลยละ โหดเกินจริงๆเลย ไม่นะ ก็สุดไปช่วยโอ้ไม่ทันแล้ว อืม น่าไปนะ แต่ว่าเราต้องฟาร์มนะ
I had a family once upon a time.
เราเป็นตัวที่ฟาร์มค่อนข้างโอเคนะ ค่อนข้างไวอยู่ นาตาย่าเราเอาเรื่องยังวะครับทุกคน อืม บนหน้าไปกว่าเยอะเลย ข้างล่างเอาไม่ได้นะครับ เรามังกรก่อนนะครับ ไปช่วยบนดีกว่า
I had a family once upon a time.
เฮ้
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อืม อะไรมันคิวล่างเอาคลิปล่างแล้วเพื่อน โอ้โหไม่ทัน
I'm the only one left. Just me.
อืม ต่อไม่ได้ครับ อืม พุ่งไป ยิง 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 ดูดกลับมาสวย เอาป้อมต่อเลยเพื่อน เอาป้อมมา ขอดูดเลือดกลับหน่อย ยิง ยิง โอ้ แปลงร่างแล้ว ไม่นะ ไม่นะ แล้วเข้ามาทำอะไร เออ ตาย <laughs> โอเค ไม่ไหวนะครับ เยอะเกิน ฟาร์มต่อนะครับ Sinestrea เป็นตัวที่ต้องการของนะครับ ตอนช่วงต้นเกมอาจจะทำอะไรไม่ได้มากนะครับ แต่ late game นี่เห็นผล แล้วก็ late สำหรับ Sinestrea แล้วก็ถือว่าสำคัญมากนะ เพราะว่าสามารถใช้ในการ เอ่อ เขาเรียกตามค่าได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่สำคัญมาก โห เต็มเลย โอเค ฟาร์มสองกองนะครับ อย่างไว จะลากไปทำไมล่ะเพื่อน ถอย ดูด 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 สวย เอาปลาหมึกต่อเลย ปลาหมึกต่อเลย ดูด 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 ดูสิ เอ้ย ถอย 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 เออ มันตีไม่ติดอะ งงเลย เอ้า ติดเคย เยี่ยมเลย
I'm the only one left. Just me.
โอเค กำลังดีนะครับ ทีมเคอยู่ เรามารับเวฟกลางให้นะครับ โอ้ย เจ็บ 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 เจ็บหนักๆเลย เจ็บสุดยอดเลย รีเลนฮะเบิร์ดแรงมากนะครับ เราต้อง ไอ้นี่ดีๆนะ ต้องหลบดีๆ เขาไม่เห็นนะครับ เราออกจากพุ่ม
I had a family
โอ้ไม่ดีไม่ดี
once upon a time.
เอาป้อมนะครับไม่งั้นเขาก็ถอยนะ ถอย <laughs> เขากดอันตีนะเราสู้ไม่ได้นะ อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ไม่ สวย โอเคน่าจะได้ป้อมล่างนะครับเขาถอยแล้ว
Now, we are
โอเคเราไปช่วยเพื่อนต่อนะ เอ๊ะไม่ได้ฟาร์มเลยว่ะให้ตายเถอะ ฟาร์มดีกว่า <laughs> เพื่อนเราน่าจะไหวนะ ฟาร์มต่อนะครับเราเอ่อ ช่าง <laughs> เพื่อนบวกกันเยอะแล้วนะครับเราถอยถอยก่อน เรารับไว้บนนะเพื่อนเขา จัดเต็มกันถอย อย่าโทษมันเก็บไม่กล้า ไม่ใช่ไม่กล้าสิที่เพื่อน โอ้ โอ้โหแรงจังวะครับทุกคนนะ ไม่กล้าบวกเลย ถอยนาตยะ ห้าวเหลือเกิน มันไปแล้ว มี สลับเลือดนะทุกคน มาสิ เข้ามาเลย พร้อมสลับเลือดแล้ว ขอสลับเลือดหน่อยอึ๊บโอ้โห มันถอยทุกคน รอด้ามไทยมันกลับมา รอด้ามโอ้โห ตาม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 สวย เพื่อเราทำเกมได้อยู่นะครับ มันเอาบูป่ะ ดักพุ่ม ออกจากพุ่ม ไม่ไม่เห็นสินะ ตุ้ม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 ไม่ตายโอ้โหโดนลาช็อต เยี่ยมไปเลย สยาลาดเยอะจัด บอมพันสาม ทุกคนน้อยมากเลย และแอร์ห้องผมก็หนาวเหลือเกิน โอ้โอไปแล้ววับ แบบเพิ่งไฟเยอะนะ ตังเราก็ยังนำอยู่ ถอย โอ้ <laughs> เยอะเหลือเกิน สวัสดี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  ตูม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 ตาย ตายไหมตายไหม ตายสวยหมดทีม ขอเลือดก่อน บ้านโอ้ โอ้โหโทนเกลียดจริง เยอะนะ เยอะมากๆเลยด้วย โอเคเหมือนเขาจะไปเคลียร์บนกันแล้วนะ
I had a family.
นักเลเลยเพื่อน
Time.
สวย เอามันเลย
Demons.
ก็คือเทคนิคนะครับ ก็คือทำเว็บบนนะครับ แล้วก็ เอ่อ อะไรไง ทำเว็บบนแล้วก็หลอกล่อให้ ฝั่งศัตรูเขาขึ้นไปเคลียร์บนครับ แล้วเราก็เอาล่างเลยนะ ตายโอเค จบได้เนี่ย โอ้โห โทนมันเคลียร์คีปด้วยอันติเลย ไม่ไหวนะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว เยอะจัดเลย อย่าห้าวกับพี่ไอ้น้อง อย่าห้าวกับพี่ไอ้น้อง แปะตาย ไม่น่าห้าวเลยครับทุกคน โอเคเรายังเกิดใหม่ไม่ได้นะ passive ยังไม่เต็มนะ โอเคของเราเกือบ full แล้วนะ เราเหลือเกาะเกิดนะ โอ้โหเบาดำลูกพี่ไปทำอะไรตรงนั้นครับ ทำอะไร ทำอะไร carry ผม ทำอะไร carry ผม ไปแล้ว เรานำมากไม่ได้นะ เราควรจะให้เพื่อนเปิดนะ ให้เพื่อนเปิดดีกว่านะ เอามังกรดีกว่า
I'm the only one. Just me.
การเงินเรา <coughs> ก็ยังนำอยู่นะ
Delicious.
โอเคแหมฟาร์มหน่อยก็ดี มันน่าจะดักนะ ไม่รู้ ผมออกก่อน โอ้ โดนเปิด อืม ตาย ตาย ตายให้หมด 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 ตาย เข้าไปยืนสู้เลย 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 ห้าวจัด ห้าวจัด ห้าว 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 ก็มาดิครับ นอนนอน เอื้อ เจ็บ <laughs> นี่ครับ passive ติดเลยนะครับ ก็คือเมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะวิ่งแบบนารูโตะนะครับ โอเค เราบน เราโดนระเบิดทีเดียวตายนะครับ เพราะนั้นเอาเลือดก่อน หุ้ย แรงจังวะลิเลน่า สวัสดี ผมชื่อ เอแม็ก เออ เออ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เพื่อตาย <laughs> โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับความทุลักทุเลในการเล่นเมื่อกี้นะครับ แบบตายไม่รู้ตัวนะครับ ก็ เราไปดูสกอร์ท้ายเกมกันเลยดีกว่า ว้าว rank up อันดับหนึ่งด้วย อืม เอ็ม วี พี นะครับ คุณภาพจัด <laughs> ชนะครั้งแรกนะ เพราะว่าผมตื่นมาทำตอนแปดโมงเลยนะ โอเค ตอนนี้เราก็แตะอยู่ใต้อันดับหนึ่ง ไอเทมก็เป็นเซตนี้นะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นเกาะเกิดนะครับ ก็ อืม ทำ damage ไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทำเยอะสุดในทีมเลยเนี่ย แล้วก็รับ damage ไป สิบเจ็ด ด้วย team fight ห้าสิบเก้า ก็นั่นแหละครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ